สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปดูกระรอกด่อนค่ะ กระรอกด่อนนะคะเป็นกระรอกสีขาวเผือกค่ะ ด่อนเนี่ยทางภาคอีสานหมายถึงขาวหรือเผือกค่ะ ในแถบภาคอีสานค่ะ กระรอกด่อนเนี่ยยังมีการจำลองเอากระรอกเผือกเนี่ยค่ะมาเป็นสิ่งบูชา โดยมีสรรพคุณความขลังต่างๆว่า ใครใช้จะเป็นผู้ยอดแห่งความสำเร็จ สมหวังไม่พลาดพลั้งหรือล้มเหลว ผู้ใดครอบครองจะเป็นมงคลยิ่งใหญ่อีกด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละบุคคลค่ะ งั้นเราไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ